ลองตูดมันจะได้ขึ้น
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ สี่พัน คนแล้วนะฮะ ผมขออนุญาตใกล้กล้องนิดนึงเพราะพอดีว่า
อ่าจะอีลาปิ
วันนี้เราเป็น
หรือว่าเราต้องยืนคน
Pete can I ask you yeah whatever you want to ask
ไฟตกน้
Miss you guys very much
ใส่หมวกข้างหลังเนี่ยได้ไหม
สวัสดีครับทุกคน
เย้ ทุกคนสวัสดีครับ
ใครไปดู fan meeting มาบ้างหรือดูอยู่ทางออนไลน์ด้วยเป็นยังไงบ้าง
ผมดูทางออนไลน์ครับ
สวัสดีครับ ผมดูทางออนไลน์ครับ
ดูออนไลน์ไป
สนุกมากเลย
สนุกครับ
ทุกคนทุกคนยังสามารถไปซื้อดูออนไลน์ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ
ใช่ครับ ได้ทางเว็บไซต์ Thai Ticket Major นะครับ โดยที่ทุกคนสามารถหนึ่ง Account สามารถดูได้ หนึ่ง รอบและ หนึ่ง เวลาต่อ หนึ่ง เครื่องเท่านั้นนะครับ
ครับผมอุ้ยมีแว่นด้วย
เดี๋ยว
อ้าวไปแล้ว
อ้าวไปแล้ว
ผมไม่เห็นเม้นใครเลยอ่ะ anyway
ซื้อได้แค่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เวลาสองทุ่มนะครับ แล้วก็สามารถดูได้ถึงห้าทุ่มนะครับทุกคน
ครับผม
ว้าว
ดูได้รอบสุดท้ายไม่เกินห้าทุ่มนะครับทุกคน
แล้ว
อุ้ยคุณมีอันนั้นด้วยอ่ะปี
เขาเรียกว่าอะไรนะเวลเวลเหรอ
ใช่ ทุกคนทุกคนกินข้าวหรือยัง
Hey yo what's up girl
Yo man
เอาไปต่อแล้ว
ไปครับทุกคน
เราจะ reaction ตามสติกเกอร์เราได้ไหม
มาเลยครับ เราขอต้อนรับแขกพิเศษของไลฟ์นี้ของเรานะครับ พี่เมย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เราโชว์สีผมเรา
เฮ้ย
พี่เมย์สวยมาก
ทำมาใหม่เหรอ
ใช่ไหมทำมาใหม่ทำมาใหม่เขาถามว่ากัดกี่รอบ
สีสวยมาก
อันนี้คือสีอะไร
ก็แค่เอากิ๊บมาติดเข้าไป ก็จะได้สีนี้แล้ว
นะ
ได้ได้
อุ๊ยกี่คนแล้วนี่ตอนนี้
ทั้งหมด ห้าพันสามร้อย คนนะฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ
สวัสดีคนใน TikTok นะครับ
ทานข้าววันหรือยังครับผม
กินแล้วครับ
วันนี้รถติดมาก
อุ้ยอยู่เป็นเรนเดียร์
เอ้ย
เฮ้ยน่ารัก
กวางน้องกวาง
อืมบอกหรือยังว่าวันนี้เราทำอะไรกัน
วันนี้เรามาอยู่ในงานปาร์ตี้ Merry Christmas และ New Year Party
ใช่ครับ
มี my wine
คริสต์มาส
มีมา วาย
Party
สวัสดีอ่า
วันนี้จีวา
โยน่ารัก No one marry me
กดจีกดจีกดจี
ไซโยนาระวันนี้จีวาไซโยนาระหาลูกเขาอยู่
หาลุงเขาอยู่
อุ้ยอะไรอ่ะอุกกาบาตเหรอ
เป็นเป็นกาแล็กซี่หรือเปล่า
ขอบคุณทุกคนที่ส่งสติกเกอร์ต่างๆมาให้นะครับ เราดีใจมากเลย
นี่เป็นไรนะ
ลิ้นเป็นไร
เป็นไรนะ
คลายลิ้นออกมาไหม
ไข่ลิ้น
แล้ว
ทุกคนได้จับของขวัญปีใหม่กันหรือยังครับ
ทำไมเราไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะเลย
ทุกคนได้ของขวัญคริสต์มาสของขวัญปีใหม่กันหรือยัง
ใช่
เตรียมไว้หรือยัง ถ้ายังไม่เตรียมไว้เนี่ยเดี๋ยวผมเตรียมไว้ให้นะครับ
ใช่ผมก็ซื้อของ I love you
Love you so much
Pete I love you
everyone
ขอนั่งบนนี้ไหม
ทุกคนครับ
นี่นี่
ไหนๆก็สิ้นปีแล้วแล้วก็เรากำลังจะจับฉลาก
พี่จะยืนเหรอ
คริสต์มาสกันอยากรู้ว่าทุกคนมีธีมจับฉลากแบบสุดแหวกแนวกันไหมครับ
ใช่ครับ ใช่
บอกบอกเราได้นะ
ใช่
วันนี้วันนี้เรามาในธีมจับฉลากแบบตามชื่อตัวอักษรตัวเอง
ของตัวเอง
อย่างแบบว่า
เช่นแฟบ อย่างเช่นเฟอร์เรตก็เอาเฟอร์เรตใส่ใส่กล่องมา
ก็คือเป็นฟอฟฟันหรือตัว F นั่นเอง หรืออย่างของผมก็คือตัว P หรือพ่อพานนะครับผมอาจจะเอาเอาแบบว่าพระพุทธรูปมาจับอะไรอย่างนี้เป็นต้น อย่างนออื่นนอหนูนอหนูมีอะไรบ้างนอหนู
น้ำเปล่า
น้ำปลา
น้ำเปล่าน้ำปลาบรรดาน้ำทั้งหลาย
น้ำมนต์
ของบอสอะบอส
บอใบไม้บาทครับ
บาท
เล่นเราเล่นเราเล่น
ครบเซตเลยสายบุญ
ใส่บุญใส่บุญ
ถ้ามีใครสอดเสือที่สังฆทานเลยนะ
ครบเซตแล้วตอนนี้ สวัสดีครับทุกคน
Can you speak English please?
Oh, you want me to speak English, right?
こんにちは
Can you อะไรอ่ะอ่านไม่ทันละไปละ
เฮ้ย นี่พูดนี้ดีกว่า
อะไรนะ
ช่วงปีใหม่ที่จะที่ที่ที่จะใกล้ถึงแล้วช่วงคริสต์มาสอะเราจะมีคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งจำได้ไหม
อ้าววันนี้จับของ
คอนเทนต์จับของขวัญไง
อ๋อใช่
ทุกคนรอติดตามได้เลยนะครับที่ YouTube ของมีวา Official นะครับ
อ๋อตกใจ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
คือเราถ่ายคลิปปีใหม่กันไว้แล้วจับของขวัญปล่อยเมื่อไหร่ครับบอกได้ไหม
ช่วงคริสต์มาสครับ
อ๋อช่วงคริสต์มาส
อยากรู้ไหมว่าพวกเราเนี่ย
ปล่อยคลิป
จะจับได้อะไรกันบ้าง
มันตื่นเต้น
On Christmas event we will have some like content video on B Y Y YouTube official. Like the content is about how to say
Yes.
คริสต์มาสอ่า gift
เชงกิฟ
เชน gift
Changing gift
เรียกว่าอะไรอ่ะ
จับฉลากของขวัญ
จับ ของขวัญ
ก็เช็คไม่รู้ดินั่นแหละครับ
Like give some present to within our our group.
เราหยิบของมาหนึ่งกล่องเขาก็รู้แล้วว่ามันจะหมายถึงอะไร
ก็
อุ๊ยตอนนี้เราอันดับยี่สิบยี่สิบ
ตอนนี้ทุกคนดู
อ๋อ
เจ็ดพันสองร้อย คนแล้วนะครับ กับยอดไลค์สามแสนหกหมื่นตบมือและใครยังไม่ได้กดแชร์กับกดหัวใจนะครับ ฝากกดแชร์และกดหัวใจด้วยนะครับ ตอนนี้ยอดแชร์เราไปอยู่ที่ สี่ร้อย เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะเท่าไหร่สิ
ยอดแชร์เราอยู่ที่
สี่ร้อยสี่สิบเอ้ยสี่ร้อยห้าสิบสองแล้ว
ครับผมฝากทุกคนกดแชร์ด้วยนะครับผมจะได้มีคนเข้ามาดูเยอะๆแล้วก็เราจะได้มาทำอะไรกันวันนี้วันนี้รู้สึกว่าผมอยากจะร้องเพลงให้ทุกคนฟัง
มาสักหนึ่งท่อน
ไป
ก็คือเป็นเพลงทักครับและโลเล
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อกันด้วยเอ่อเพลง Love in the Air Christmas นะครับ
แล้วอ่า
พูดแล้วร้องนะ
เดี๋ยวน้องอื่นจะร้อง
จะปีใหม่แล้ว
อ่ะเดี๋ยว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  มาโยนอะไรตรงนี้เนี่ย
จะปีใหม่แล้วอ่ะ จะปีใหม่แล้วอ่ะ เร็วมากเลยเนาะ ใช่ไหม นี่ก็คือครบปีของ
ใช่
ใช่ครบปีแล้ว
ยูแล้วใช่ไหมครบปีแล้ว
ครบปีแล้วไวมาก
อืม
ก็ฝากเพลง
Last Christmas
Love in the Air เวอร์ชันคริสต์มาสที่อยู่ใน
อ่า
fan meeting ของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับเฮ้ยจะมีปล่อยให้ฟังด้วย
ใช่เดี๋ยวจะมีปล่อยให้ฟังกันด้วยนะในในช่อง Music ในช่อง Music เดี๋ยวจะมีปล่อย
ในช่อง MemindY Music นะครับทุกคน
ใช่
ต้องรอติดตาม
ที่จะมี Love in the Air เวอร์ชันคริสต์มาสที่เราได้ฟังกันใน fan meeting ที่ผ่านมานะครับผม
ใครติดใจนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันได้
ไปรอฟังกันได้นะครับ
ก็คือ
ขอสักหนึ่งท่อน
มันน่ารักนะเพลงมันน่ารักมากเลย
ขึ้นยังไงนะ
รักอยู่รอบตัว
อ่า
ในเวลาที่เรารักกัน เขาเรียกว่า rhythm มันจะต่างจากตัวปกติใช่ไหมตัวเวอร์ชัน
มันจะเป็น rhythm แบบว่าดูเป็น
original
festival ขึ้น
ใช่
ดูสนุกสนานขึ้น
รวมกับ ตัวตัวดนตรีที่แบบเปลี่ยนมาก็แบบดูแบบน่ารักชอบดูดูเข้าแบบคริสต์มาสมากเลย
ดูเข้ากับธีม
แต่ตอนเราได้ยินครั้งแรกเราร้องกันไม่ได้นะเพราะว่ามันยากเพราะมันเราจำ
ใช่
เราจำแบบปกติ
เราจำ
original ไว้
ใช่แต่พอเหมือนพอเราฮะ
ก็คือ เขาแปลงร่างเขาเป็นอะไรเอ่ย
เพราะว่ารักมันอยู่รอบตัว
ใช่ พี่ขอบคุณนะครับพี่พาสำหรับ
อุ้ย
กุหลาบหนึ่งร้อยหนึ่งดอกเมื่อกี้และอีกหลาย ๆ คนเลย
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งอุ้ยน้องโชก้นอ่ะ
อุ๊ยน้องหมา
น้องหมาใส่ก้นใส่เมื่อกี้
โอ้ชอบแว่นว่ะ
เยอะ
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 เอ้ยนึกถึงเพลงนั้นแหละที่เป็นลิงอ่ะเรียกเพลงอะไรนะ
ไอ้ถ้ามีแว่นมาอีก ได้แล้วเราอย่างเงี้ย ซ้ายก่อนเออ
I love you พี่ love you guys very much
อ๋อ
เออใช่ใช่ใช่
อ่า
ทุกคนครับและเนื่องจากที่ผ่านมาเรามี fan meeting ในกรุงเทพไปแล้ว
และ ผ่านมามา ติ้งติ้งติ้งเทพเทพเทพ
ใช่แล้ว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 
เพิ่งจบไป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 
ใช่ครับผม หลังจากนี้ก็จะเป็นเป็น
on tour แต่ว่า on tour จะมีประเทศไหนกันบ้างก็รอติดตามใน
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีสีภาคด้วย
มีสี่ภาคด้วย
ใช่
อ่าเป็นสีภาคด้วย
ในต่างจังหวัดและ
ใช
ใน่ทั่วเอเชียด้วย แต่ว่าจะมีที่ไหนกันบ้างก็รอติดตามใน
ทาง
ใช่ครับ
MemindY Official นะคร
Official เลยนะค
อยากให้
ับ
รับผม
แต่เร็วๆนี้เราจะไปประเทศไหนก่อนประเทศแรก
แต่เร็วๆนี้เราจะไปเวียดนามครับผม
เร็วนี้เราจะมี ใช่ครับผมอะอะไรนะ
ชาวเวียดนาม Xin chào
เวียดนาม Xin chào นี่ฝึกภาษาแล้วนะไม่ต้องฝึก
Xin chào อ่า
อะไรนะไหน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 
ภาษา
หมายถึงว่าฝึก
ฮะ
จุงจุงอะไรนะ
ฝึกมานานแล้ว
จุง
กันเลยเดี๋ยวผมขอเปิดสคริปต์ก่อนครับ
จุงตอยเลือดมงเดือกกับกักบาน
ผมขอเปิดสคริปต์หนึ่งเออ
เอ้ ย
Hẹn gặp các bạn ở Việt Nam nhé.
อ่า
อืม
ครับผมก็
เขาเก่งนะ
เจอทุกคน แล้ว
number one
เราจะไปเสิร์ฟความสุขให้ถึงที่ประเทศเวียดนามกันเลยที
ยอด
ใช่
ใช
เดียว
ครับผมเพราะว่าเดือนนั้นน่ะ
่ ครับ
เป็นเดือนแห่งความ
เป็นเดือนแห่งความรักด้วยใช่
ใช
อ่า
ไหมอ่่า ก็
และอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรที่มันมากกว่านี้ก็ได้
เขาเรียกว่าเข้าเข้าเข้าธีมเข้าธีมของเดือน
เข้าธีม
จะอี้อะปี
เข้าธีมผมพูดเลยว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรัก
ขอเปลี่ยนวาเลนไทน์เป็นวาเลนเทอร์ได้ไหม
เอ้ยอ่ะจริงๆก็อยากไปแบบ ทุกทุกประเทศเลยเนาะเอออยากไปทุกประเทศเลยเนาะ
ใช่
ต้องบอกว่ารอติดตาม
รอติดตาม
เราจะตามดีกว่า
หลังจากเวียดนามแล้วก็จะมีต่ออีก
หลาย
อ่
เรื่อยๆ
หลายหลายประเทศยาวๆกันไปนะครับ
า
รวมถึงในไทยด้วยนะ
อ่าใช่ครับในไทย
ใช่
เพราะในไทยยังไม่รู้นะว่าไปจังหวัดไหนบ้างต้องติดตามเหมือนกัน
ใช่ รอใน
แต่ผมรู้
Official นะครับรู้รู้ได้ไงวะ ฮะ
แต่
รู้อะไร
รู้
รู้ว่า
รู้ว่ารู้ว่ารักเธอ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้
เกะนะเนี่ยในนี้ร้องเพลงได้นะ
ใช่
คือทุกคนก็จะงงว่าทำไมวันนี้พี่บอสถึงแบบอองๆหน่อย
องทุกวันครับผม ไม่ใช่แค่วันนี้ครับผม
มีคนบอกว่าทำไมพี่พี่บอสถึงยืนตลอดเวลาอยากบอกว่าตอนนี้เฟรมมันแคบครับเรา
ใช่ครับ
อบอุ่นนะครับทุก
ใช่
คน
อบอุ่นอบอุ่นรักครับ
ใช่ครับ และสำหรับภาษาอังกฤษนะครับ
ยังไงจ๊ะ
So for our like fan meeting
yes
of like Asia Tour fan meeting, the first country that we will we will go is Vietnam in the next year. So stay tuned for us and we will have some like so many country to go นะครับ
ใช่แล้วครับ โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้คนดูทั้งหมด แปดพัน
แปดพันสองร้อย คน
เราจะไลฟ์กันไม่นานใช่ไหมวันนี้
ใช่วันนี้เราไลฟ์กันไม่นานครับ
เราจะไปของขวัญจับกันแล้วครับ
จับของขวัญ
ครับผมขอบคุณครับ
อ๋อเดี๋ยวเร็วๆนี้ในช่วงในช่วงมกราอ่างาน fan meeting เราขายเสื้อที่น้องๆออกแบบเองใช่ไหม
ใช่
แล้วแฟนๆทางบ้านเขาก็แบบว่าแบบมีบางคนที่ยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เร็วๆนี้ช่วงมกราจะมีเปิด pre อีกรอบ
โอเคครับ ทุกคนครับสำหรับใครก็ตามที่ไปทั้งไป fan meeting onsite หรือว่าออนไลน์นะครับ แล้วก็ยังยังอยากได้เสื้อที่ออกแบบโดยพวกเราทั้ง สี่ คน เดี๋ยวจะมีเปิด
pre
เปิดให้ได้ pre ให้ได้ซื้อจับจองกัน
ใช่ครับ
ในเดือนมกราที่จะถึง
และและ
ครับ
และ box set นะมกราก็คือช่วงสุดท้ายแล้วเหมือนกัน
box set
แล้ว
บอกเลยว่าความคุ้มเนี่ย
อยากดูอ่ะ
แน่นมาก
เดี๋ยวจะมีให้ทุกเธอได้ได้ให้ให้ให้ได้เปิดให้ได้ให้ได้ให้ได้เปิด
ใช่
ให้ unbox ใช่ไหม
เออให้ unbox ให้ unbox
นอกจากจะแบบนอกจากจะแบบความคุ้มค่าในตัวกล่องหรือซีลต่างๆที่มันอยู่ในนั้น
นี่
นอกจากจะรูปต่างๆ
ยังงัดบัตร
ยังมี random card อยู่ข้างใน
วิดีโอคอลนะ มีด้วยนะ
วิดีโอคอลด้วย
ด้วย
โอ้โห เป็นผมผมซื้อสักสิบอัน
เออ
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่นะ
ราคา
พันหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
พันหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับทุกคน ราคานี้กับคุณภาพล้น box set ขนาดนี้
เอ้ยจะไม่มีได้ยังไง
ยังไง
มันล้นยังไงรู้ไหมทุกคนมันจะล้นออกจากปากทาง
นอนตะแคงยังไม่ได้เลย
มันจะล้นออกจากปาก
มันจะออกจากทั้งหมด
คนโอ้โห
อย่างนี้ดีกว่าเราคุยกันว่าช่วงเกือบเกือบสิ้นปี เดี๋ยวอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็ยังจะติดตามงานน้องๆได้อยู่ตามอีเวนต์ต่างๆถูกไหม
ใช่อีเวนต์อยู่นะครับ
ก็ยังไม่ได้หายไปแม้ว่ามีวายจะปิดทำการก็ตาม
ใช่ครับทุกคนถึงแม้ว่าตอนนี้ทางบริษัทจะปิดทำการนะครับ
ปิดชั่วคราวชั่วคราวช่วงปีใหม่
ปิดทำการชั่วคราวช่วงหยุดคริสต์มาสและปีใหม่นะครับ ผมผมโดนมองแรงแล้วครับทุกคนผมพูดผิดผิดไปนิดนึงครับขอโทษครับ
เราไม่ได้หายไปไหนนะครับ
ก็ยังติดตามนะพวกเราได้
นี่นั่นอยู่ก็ตามทาง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
ใช่
ใครส่งของขวัญมาก็ยังไม่มีคนรับนะทุกคนก็เดี๋ยวไว้ให้ปีหน้าก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีคนรักก็ทักมาหาพวกเราได้นะครับ
ใช่ครับ
ถ้าใครยังไม่มีที่รักทักมาหาผมนะครับ
ตอบไหมทักไปแล้วตอบไหม
ตอบ ตอบ
เยอะทักมาเยอะมาก
ทักมาก็ตอบ
ทักครับหรือเปล่า
ทักครับ baby what's up เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจผมตึกตัก
นั่งฟังเพลงใน TikTok
คิดอยู่ว่าเล่นมุกอะไรดี
ฮะ
คิดอยู่ว่าเล่นมุกอะไรดีทักมาก็ตอบ
เดี๋ยวนะที่ที่ไหนเนี่ยที่รักหรือเปล่า
มันชื่นมื่นจริง
เอ้ยโทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้าไหนรับหน่อย
ฮัลโหล baby
ๆ อีกสิบนาที
ฮัลโหลอันนี้ใครครับ ใช่ที่รักหรือเปล่า
ฮัลโหลนี่ใครครับเอาไม่รู้ครับ
เออเออ
เอา
นี่รู้ไหมว่า รู้ไหมว่าผมชอบภาษาอังกฤษตัวอักษรไหนที่สุด
ตัวไหนเหรอ
ชอบ U อ่ะเอาเอาอีกเป้าเอาอีกเป้า
เอาอีกหนึ่งขออีกหนึ่ง
อีกหนึ่งขออีกหนึ่งเหรอ คิดไม่ออกครับ
ได้อีกสิบอีกเก้านาทีนะ
อ๋อมีนกกระดาษด้วยนกพับนกพับ
ทุกคนครับเดี๋ยวอีก เก้า นาทีเราจะไปแล้วนะครับเราจะไปสนุกกัน เพราะงั้นก็
ใช่
ตอนนี้มาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ มีอะไรถามมาได้เลย แต่เราจะอ่านทันหรือเปล่า ลุ้นดวงครับทุกคน
Come to America
และแน่นอนว่าพวกเราจะไปหาทุกคนถึงที่แน่นอนครับ เป็นไงล่ะ
แคปแคปเอาไว้นะทุกคนเขาพูดแล้วนะ
ผมไปหาถึงทุกที่ในฝันไง
เออ
In your dream
ฉันไม่รู้จะฝันหาใคร
ได้เลย
ฝันหาเราก็ได้นะครับ
เออ
โอเคครับผมตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลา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 
ยังไม่ถึงเลย
ลาลายังเหรอ
ยังยังไม่ถึง อีกแปดนาทีแปดนาที
อีกแปดนาทีเหรอ
อีกแปดนาที
อ๋อ ขอโทษครับ
ดูเวลาผิด
นี่น่ารักอ่ะ
ใครจะน่ารักเท่าเธอ
อีจะอีไป
อันนี้เรียกว่าเป็นการมาจับของขวัญด้วยกันครั้งแรกของสี่คนนี้
ใช่ครับ
ใช่
ครับ
ของขวัญแบบจริงจัง
จริงจังครั้งแรก
นี่โชว์
โชว์ไม่ได้
โชว์ไม่ได้หนัก เจ้าเยอะหนักมันยกขึ้นไม่ได้เมื่อกี้ นี่ของขวัญครับทุกคน นี่ของขวัญอยู่นี่เนี่ยของขวัญ
ของขวัญอยู่นี่
เนี่ยนั่งอยู่สี่คน
ของขวัญมี
ใช่พวกเราเป็นของขวัญให้ทุกคนนะครับอุ้ยมีใครจุดพลุให้ด้วย
Happy New Year นะครับทุกคน
อันที่ทีละคนดีกว่าอวยพรปีใหม่ให้กับ
ปีใหม่นะครับผมก็ปีใหม่ปีนี้นะครับผมขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ผมก็อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่ปีเก่า แล้วก็มาเริ่มต้นที่ปีใหม่กันนะครับ ขอให้เป็นปีที่ปังๆเลย
ครับผม
Yeah. So Merry Christmas and Happy New Year to you all. Wish you all the best and hope you guys are doing well. So and also please keep your health, be healthy, and what to say? Hope we will see you in person soon. Take care.
Take care.
ก็ 메리 크리스마스 그리고 어, 새해 복 많이 받으세요 여러분. 사랑해요. 항상.
사랑해요.
อันนึงครับทุกคนผมขอ search Google แป๊บนึงครับ
I love you guys.
我爱你
我爱你。
新年快乐
新年快乐
โอเคครับผมผม search มาครับเมื่อกี้
พี่ฟอร์ด
โอเคครับก็ สุขสันต์ปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่เนาะใครไปเที่ยวก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วก็มาเจอพวกเราในปีหน้านะครับ แต่ปีนี้ก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ยังยังไม่หมดอีกหกนาที
อ่า
เฮ้ยตัวนี้น่ารักจังเลย
ตามสัญญา
บอกบอก
เหมือนเราสี่คนเลยตัวเนี้ย
บอกอีเวนต์ดีกว่าว่าช่วงสิ้นปีใครมีอีเวนต์ที่แบบว่าได้แบบจะไปเจอเจอกันบ้าง
พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่
พรุ่งนี้ยี่สิบสอง
ยี่สิบสามไง
พรุ่งนี้งานงานพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีงานไลฟ์
เถ้าแก่น้อย
ของบอส
เถ้าแก่น้อย
อื่นครับผมแล้วก็ยี่สิบสามก็มี เอ็ม บี เค
ใช่
อ่า
มีงาน
เป็นนี่ไง
เป็นเปิด
อุดรอุดร
ไฟคริสต์มาส
อ๋อแล้วก็เปิดไฟคริสต์มาสที่อุดรธานีวันที่ ยี่สิบสี่ครับผม
ใช่ส่วนของพวกเราสองคนนะครับ ก็จะมีวันที่ ยี่สิบสี่ นี้เป็นงานงานปิดครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากมาเจอพวกเราแบบเป็นช่วงอีเวนต์ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ดใช่ไหมเป็นเขาดาวที่
ใช่
เอ็ม บี เค ครับผมก็มาเจอพวกเราได้นะครับ
แล้วก็งานอื่นๆก็ติดตามไปที่ MemindY Official
ใช่ ส่วนงานอื่นๆเพิ่มเติมก็ยังสามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง MemindY Official ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
อ่า
ใช่แล้วครับ
อีกห้านาที
ส่วนสิ้นปีผม
อ๋อ
ไปไหน
ไปเที่ยว
อ๋อ
บอกได้ไหม
ได้บอกได้
เออสิ้นปีนี้ผมไปพักผ่อนนะครับ ทุกคนไปเที่ยวแต่ว่า
ที่อันดับสองแล้ว
อ่าทุกคนผมขออันดับหนึ่งได้ไหม
ได้งั้นเดี๋ยวเราอันดับหนึ่งเมื่อไหร่เราค่อยลง
ขออันดับหนึ่งได้ไหมทุกคนใครยังไม่กดแชร์ฝากกดแชร์ใครไม่กดหัวใจฝากกดหัวใจ
ใช่
ใครที่กดหัวใจแล้วกดอีกครับ
ใช่ครับ ถ้าเราเป็นอันดับหนึ่งของวันนี้ก็จะเป็นอะไรที่เป็นเหมือนของขวัญ
เป็นของขวัญวันคริสต์มาส
ปีใหม่วันคริสต์มาสเลย
ใช่ถ้าเราขึ้นอันดับหนึ่งจะยกชัยกมลเป็นของขวัญให้ทุกคน
เฮ้ย
เออ
จริงเหรอ
ไหนยกได้เปล่ายกได้เปล่ายกก่อน
ไม่ขึ้น
แพ็กเกจแพ็กเกจพร้อมคุณทิติพงศ์ครับ
เอออะอะไรนะ
ยกไหวเหรอ
ฮะ
ยกไหวเหรอ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจ้างรถเข็นเอา
ทุกคนครับ
เฮ้ยเนี่ยเราเราอยู่เฉยๆไหมรอให้แฟนๆเขาได้ถ่ายรูปไหม
ช่วงไหนๆก็เดี๋ยวเราจะลงไลฟ์แล้วเพราะงั้นก็เดี๋ยวตอนนี้เป็นเราจะโพสท่าให้ทุกคนก็แคป
อ่ะสักหนึ่งช็อตนะหนึ่งช็อตนะอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ให้แฟนๆเตรียมพร้อมไหมแฟนๆเตรียมพร้อมแฟนๆพร้อมไหมครับพร้อมนะครับ
Are you ready?
อ่ะเดี๋ยวนับถอยหลังนะห้าสี่สามสองหนึ่งช็อตแชะอีกหนึ่งช็อตอ่าห้าสี่สามสองหนึ่งช็อตอ่ะอีกสักสามอีกสักสามช็อตนะ มาถอยหลังนะครับห้าสี่สามสองแชะอ่าอีกสองช็อตมาอีกทีนึงห้าสี่สามสองแชะและช็อตสุดท้ายห้าสี่สามสองแชะเออ่ะช่วงช่วงสุดท้ายแล้วช่วงสุดท้ายแล้ว
เราจะอยู่จนถึงหนึ่งไหมครับหรือว่า
ใช่ เอ่อถึงหนึ่งไหมครับอย่าอยู่ถึงหนึ่งไหมครับ
ไหม
จะอยู่ถึงหนึ่งไหม
สามารถไหม ตอนนี้ที่หนึ่งเราเดี๋ยวขอขอเช็คก่อนนะครับ
ขอเช็คกันนะครับ
ขอ
เชื่อนะครับเชื่อนะครับ
ทุกคนเนี่ยทุกคนกลับบ้านกันหรือยังวันนี้เหมือนรถจะติดมากๆเลยนะ
ใช่
ครับ ติดแบบตะโกนครับ
ทุกคน
Can you
หิวกันไหมครับ
มาฮาวคิจา
อ่าฮากิตะ You are so อ่าหาไม่ทันแล้วครับ น้องไปเร็วมากอะ
อ๋อมีทีมงานมีทีมงานเริ่มมาเยอะแล้ว
อ๋อโอเคได้งั้นทุกคนครับตอนนี้
อ่ะช่วงสุดท้ายช่วงสุดท้าย
เราจะขอลาทุกคนไปแล้วนะครับ
อ่า
ตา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 
อ่าโอเคครับทุกคนวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยส่งอ่ากิฟต์ของขวัญให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ใช่
ผมอยากจะบอกว่าอ่าทุกคนน่ารักมากๆเลยแล้วขอบคุณอ่าทุกคนที่ช่วยแชร์แล้วก็ช่วยกดไลค์นะครับผมแล้วเดี๋ยววันนี้พวกเราก็ขอตัวก่อนเนาะ
ครับ ใช่
อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไป ปาร์ตี้กันแล้วนะ
Yeah.
ครับ
So thank you everyone for coming and join the live. Also thank you to everyone that sent us like gift and present into into this live. So it's time to leave now
อ่า
because we have to like join the event.
ครับ
ขันหน้าขันหน้าแล้วไปเกาหัวทำไมวะ
谢谢你们
บ๊ายบาย
ครับผม 그리고
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
아, 오 늘 우 리 방송 봐주셔서 감사합니다. 다음에 또 봬 요.
감 사합니 다
감사합니 다. บ๊ายบายค่ะ。
我爱你。